แมตช์วันนี้ที่ไดมอนด์ฟู้ดชิงอันดับ 3 นะคะทำคะแนนแพ้เซตแรกให้กับบาริสเอเซนไป หลังจากนั้นโค้ชแขกได้ดุนักกีฬาทันที และแก้เกมปรับเกมเรียงตัวให้นักกีฬาทุกคนไปฟังกันค่ะ
จะให้อยู่กลางหรือจะให้โทเม่อยู่กลาง
เราพักกันครู่หนึ่งก่อนครับแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาติดตามชมการถ่ายทอดสดกันต่อครับ
เฮ้ยไม่เอางั้นโทเม่มาอยู่นี้นะเข้าใจไหมเฮ้ยเข้าใจว่าเสิร์ฟเที่ยวนะบอลแรกไม่เป็นไรรับไม่เข้าไม่เป็นไร ต่อบอลต้องละเอียดตัวตีต้องฉลาดกว่านี้สังเกตไหมเราตีติดบล็อกเดียวนะตรงให้ชัดเจนฉีกให้ชัดเจนถ้าไม่ได้หยอดหลังบล็อกนะเข้าใจไหมนะมั่นใจเฮ้ยไม่เป็นไร ขึ้นมาขึ้นมาล็อกเดียวเอง
ฟังกันยาวๆเลยค่ะโค้ชแขก
เคลียร์หยอดให้ดีกว่านี้นะหยอดไม่ได้เลยบอลเบาดิ้นไปหมดเลย คลิปไหนวะ ไอ้นุ้ย คลิปพี่ไหนวะ ใจเย็นๆนี่เรายืนโยกไว้ก่อนนะเราสร้างญี่ปุ่นเราต้องยกไว้ที่ถูกไหม
นี่คะแนนนำนะครับ
ครับ
โค้ชแขกยังบ่น
หนุ้ยเหมือนเดิมหนุ้ย เองฝังคู่ใครไม่ได้หน้าที่รับเต็มที่
แม่ดูสีหน้าโค้ชเหมือนตามหลังอยู่นะครับแต่จริงๆนำครับ
นะเข้าใจไหมใครจะตายบอลที่โครงสร้างปั๊บมันป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเอาไว้ได้นะฟ้าดีมากล็อกให้ชิดเนี่ย นะ center the ball นะ center the ball นะ don't worry ฟ้า with you โอเค เฮ้ยที่เหลือดีแล้วมา
ชมศศิวิมลนะครับ
ครับ ก็ วันนี้
มากเลยครับ
ครับ
โอ้โหทิศทางชักจะไม่ดี
โอเคโทเม่ first ball โอเค don't worry นะคุณทีนี้ ดึงสั้นมาก่อนฟ้าเรียกเยอะๆดึงสั้นมาให้ได้นะแล้วออกหลังหน้าก็ได้หลังก็ได้เข้าใจไหมทำบอลแรกก่อนแม่อ้อมคุมเยอะหน่อยถ้าไม่เล่นบอกมันเข้าใจไหมบอลแรกมาดีแล้วเหลือเกมแค่เทงเดียวเข้าใจไหมนะ
คือ
เนี่ยไอ้นิด
บางจังหวะ
พอย
คุณลภาถ้าอยู่แดนหลัง
นะโอเคเฮ้ยมา ได้
ต้องมาเซตที่กระโดด
ผิดพลาดฝั่งตรงข้ามแล้วก็ได้ผลครับ
เฮ้ย พอมาออกเรียมันบาง
ดีสำหรับ
นะแต่พอออกโทเม่
เอเซนต์นะครับที่
ไปนี่นิดนึง
จะได้ก็ทำเอาไม่ต้องขอเวลานอก
นะยิงไปเลยเพดานนะใจเย็น
เราพักกันสักครู่ครับ ผลัดกันเลยครับผลัดกันทำแต้มให้กับไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟสปอร์ตคลับ รุกจาก 3เมตรกลางนะครับโดยโชเม่
บอลเก็บได้ many space for the line โอเคนะ attack on the line นะ cross to block โอเคนะที่เหลือลองบอลด้วยเข้าใจไหม
แม่ บอกให้โจมตี เหมือนไปที่เส้นขนานเส้นอะไรทำนองนั้นนะครับ
ฟ้าดีมากนะเข้าไปให้ชิดพอ
โค้ชแขกนี่ต้องสองภาษาครับ
นะส้ม จังหวะเรียกเร็วได้เองเรียกเลยนะแต่เตือนพี่กุลด้วยเพราะพี่กุลชอบจ่ายช้าเองต้องเร่งนะ ไอ้กุลไหนวะ กุล
หามือเซตไม่เจอซะแล้วครับ
อย่าลืม ตอนนี้สั้นมันไม่ค่อยตามถ้าออกได้ออกใช่ไหมแค่นั้นเองที่เหลือดีแล้ว นะ
อย่างที่เห็นกันเสมอนะคะ โค้ชแขกจะสอนเสร็จดุเสร็จและให้กำลังใจต่อค่ะ นี่แหละค่ะโค้ชแขก การให้กำลังใจบอกเลยนะคะ ว่ามีผลต่อเกมมากๆ ต่อจากนี้ไม่แน่ใจว่าจะเห็นโค้ชแขกในทัวร์นาเมนต์ไหนอีก อาจจะเป็น VNL เหมือนปีที่แล้วอีกก็ได้ค่ะ ซึ่ง VNL นะคะ จะต่อจากการแข่งขันซีเกมที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ หวังว่าจะได้เห็นโค้ชแขกในทัวร์นาเมนต์ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดการแข่งขันเกมกีฬาของทีมไทยนะคะ
เราพักกันสักครู่